สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็วันสิ้นปีนะจ๊ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงมนก็กำลังติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์นะจ๊ะ ตามขอบรั้วเพื่อให้มันดูสว่างเนาะ พอยามเวลามากลางคืนลูกค้าก็จะมืดๆสักหน่อยก็เลยเอออำนวยความสะดวก แล้วก็แบบเป็นการทำบ้านให้มันดูดีขึ้นได้นะจ๊ะ ตอนนี้ ความแห้งแล้งฝั่งนี้มันก็จะมี <laughs> เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ ดินก็จะแห้งใบไม้ก็จะร่วงนะจ๊ะ ต้นบารมีแผ่ไพศาลทางบนก็ออกดอกนะจ๊ะถึงมันก็เกสรมันก็ร่วงเนาะ ต้นถั่วพูเจอหนอนกินจ้ะ เนี่ย เจอหนอนกินคืนเดียว ไปหายเงียบ ทั้งใบทั้งฝักมันกินหมดเลย มาตอนเช้าก็ยังรดน้ำปกติ ตื่น ตอนกลางคืนรดน้ำปกติ เช้ามาอีกทีนึงเมิดเกลี้ยงเลย ลุงมนก็กำลังใช้ สว่านนะจ๊ะในการติดไฟหัวเสา อันนี้ก็คือไฟที่เราซื้อมาเนาะ เราได้ติดด้านหน้าแล้ว ก็รู้สึกว่ามันสว่างสวยดี ก็เลยทำการสั่งซื้อมาอีกสามหลอดนะจ๊ะ มาทำการ ตกแต่งบ้านเรือนให้สวยงาม โดยใช้พลังงานอาทิตย์นะจ๊ะ ที่นี่เราก็ ไม่ได้มีงบประมาณมากมายในการซื้อครั้งเดียวเนาะ เราก็เลยทยอยที่จะทำนะจ๊ะ นี่ก็คือข้างหน้าบ้านของเราพยายามทำให้มันสะอาดจ้ะ ต้นไม้อันนี้ลุงมนก็ตัดแต่งเรียบร้อย ลูกค้าก็เงียบจ้ะ เพราะว่าเขาก็จะมีฉลองสังสรรค์อยู่แถวบ้านเขานะเนาะ แล้วก็เปิดร้านค้าปกติ ไม่ได้ไปฉลองที่ไหนนะจ๊ะ ทำมาหากินก่อนเนาะช่วงนี้เพราะว่าเป็นเทศกาล <laughs> ก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าจักหน่อยเพื่อเขามาซื้อนะจ๊ะ นี่มันก็จะยิง น็อตตัวนี้ยึด อันนี้มันเป็นหัวเสา หัวเสาไม้ไผ่นะจ๊ะ มันไม่มี มันไม่มีแป้นรอง ลุงมนก็เลยเอาแป้นไม้ ตัดเศษแป้นไม้ กระดานอัดนะจ๊ะ มาทำ เป็นแป้นรองฐานของมันตัวนี้ แล้วก็มายิงน็อตยึดนะจ๊ะ ทั้งสามตัว แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวก็จิตัดแต่งออกจักหน่อย เพื่อว่าไม่ให้มันขึ้นละสายไฟ ไอ้ นั่นไฟนะจ๊ะเนาะ ลุงมนก็จะติดตั้งแบบนั้นนะจ๊ะ อยู่อยู่เธอ แน่นดีอยู่นั่นนะ ตัวนี้มันจะเป็นไฟสองเลดก็คือเลดสีขาวกับสีเหลืองจ้ะ ก็ตรงหัวมันก็จะเป็นตัวชาร์จนะจ๊ะ เดี๋ยวลุงมนติดตั้งดู เสร็จแล้วก็ จะให้ดูนะจ๊ะ ตรงนี้มันก็จะชาร์จแสงอาทิตย์ พอค่ำมาตรงนี้มันก็จะขึ้น ขึ้นเป็นแสงออก ได้แล้ว ไม่ตอนนี้มันยังมองไม่เห็นหรอกแสงจ้า นี่นะ นี่คือโซน นี่คือไฟของมันจะออกตรงนี้ ไฟมันจะออกตรงนี้ ติดไฟ อ่า ลุงมนก็จะลูกค้ามาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า